สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของการผลิตสินค้าและบริการอยู่นะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตนั่นเอง นะคะ อ่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมกันหรือยังคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ ในส่วนของการปัจจัยการผลิตนะคะปัจจัยการผลิตคืออะไร อ่ะปัจจัยการผลิตเนี่ยก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในกระบวนการแปรรูปออกมาเป็นสินค้าและบริการนะคะซึ่งจะมีอยู่สี่ประเภท อ่ะประเภทแรกนะคะ ประเภทแรกก็คือเป็นที่ดินและทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อ่ะ ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยหมายถึงพื้นที่ที่ใช้ผลิตสินค้าและบริการ อย่างเช่น แปลงนาปลูกข้าว นะคะพื้นที่สวนยางพาราพื้นที่บ่อเลี้ยงปลาพื้นที่โรงงาน พื้นที่เลี้ยงสัตว์นะคะรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตด้วยก็อย่างเช่นน้ำแร่หรือว่าสัตว์รวมไปถึงป่าไม้ต่างๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมันก็จะมีความสำคัญเหมือนกันนะคะในการผลิตสินค้าและบริการ นะคะ ประเภทที่สอง แรงงานนะคะแรงงานคืออะไรแรงงานก็คือผู้ใช้แรงกาย ความคิด สติปัญญาทักษะและความชำนาญนะคะเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการก็อย่างเช่นผู้รับจ้างเก็บเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้เก็บเกี่ยว ผลผลิต ใช่ไหมผู้รับจ้างเลี้ยงปลาและดูแลบ่อปลา พนักงานโรงงานในแผนกต่างๆนะคะคนรับจ้างดูแลฟาร์มหรือว่า เกี่ยวกับการให้อาหารสัตว์พนักงานบริษัท นักเรียน ในในส่วนของแรงงานเนี่ยก็จะมีความสำคัญเหมือนกันนะคะในส่วนของการผลิต แรงงานเนี่ยก็อย่างเช่นเกี่ยวกับการใช้แรงกายความคิดสติปัญญา นะคะหรือว่าทักษะทางด้านต่างๆอันนี้เนี่ย โรงงานหรือว่าแหล่งผลิตสินค้าต่างๆเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีแรงงานนะคะเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เครื่องจักรได้อย่างเดียวนะคะ แรงงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะในการผลิตสินค้าและบริการ นะคะ อ้าวประเภทที่สาม ประเภทที่สามเนี่ยก็คือทุน ทุนคืออะไรทุนเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น นะคะเพื่อใช้ทุ่นแรงในการผลิต อย่างเช่น วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องจักรต่างๆที่ใช้ในการผลิตนะคะก็อย่างเช่น รถไถนา กระชังปลาหรือว่าเครื่องจักรแปรรูปในโรงงานต่างๆอุปกรณ์สำนักงานถัง เก็บน้ำนมดิบอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นเครื่องจักรเกี่ยวกับการผลิตสินค้าชนิดต่างๆ นะคะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับทุน นะคะที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ประเภทที่สี่ ประเภทที่สี่เนี่ยก็คือผู้ประกอบการ อ่าผู้ประกอบการเนี่ยคือใคร อ่าก็เป็นอีก เอ่อความสำคัญเหมือนกันนะคะในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ประกอบการก็คือผู้ดำเนินการผลิตสินค้าและบริการหรือเป็นผู้นำปัจจัยการผลิตได้แก่ที่ดิน แรงงานและทุน มาใช้ผลิตสินค้าและบริการต่างๆเพื่อต้องการที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะคะก็อย่างเช่น เจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัท เจ้าของธุรกิจที่ผลิตสินค้านะคะเจ้าของฟาร์มเลี้ยงสัตว์ นะคะหรือว่า เจ้าของเอ่อในไร่นา นะคะอ่าเจ้าของฟาร์มโคนมเจ้าของฟาร์ม เอ่อ หมูสุกร นะคะอันนี้ก็คือเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะคะในการผลิตสินค้าและบริการถ้าไม่มีผู้ประกอบการ จะมีการผลิตสินค้าและบริการเกิดขึ้นไหมคะ อ่าไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญที่สุด นะคะในการผลิตสินค้าและบริการเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเป็นผู้ที่ดำเนินการผลิตสินค้าเป็นผู้ที่คิดที่จะผลิตสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง นะคะอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนมาดูว่าปัจจัยการผลิตข้อใดเนี่ยมันมีความสำคัญที่สุดคะเมื่อกี้เนี่ยครูบอกไปแล้ว นะคะว่าปัจจัยข้อใดที่มีความสำคัญที่สุด อ่าในการผลิตสินค้าและบริการ ไหนใครตอบได้บ้างคะ อ่าใครตอบได้ยกมือขึ้นเลยค่ะ ตอบได้ไหมคะ อ่ามีคนตอบได้นะคะ ตอบข้อไหนคะ อ่าเก่งมากนะคะ ก็คือผู้ประกอบการนะคะ ในปัจจัยการผลิตทั้งสี่ข้อเนี่ยผู้ประกอบการสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ทำการคิดริเริ่มจะทำการผลิต จึงไปรวบรวมที่ดิน ทุน แรงงานมาดำเนินการผลิตและก็จ้างงานนะคะ จึงเกิดขึ้น อ่าจึงมีการผลิตที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงทำให้มีสินค้านะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะคะะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะ สอง แรงงาน สาม คือ ทุนนะคะ อ่ะ สี่ สี่คือผู้ประกอบการนะคะอ่าเก่งมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเก่งมากเลยนักเรียนสามารถที่จะตอบได้นะคะ แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจในส่วนของการผลิต นะคะ หรือว่าปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการว่ามีอะไรบ้าง นะคะอ่าเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบหก เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูได้เหมือนเดิมนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสร้างเป็นอัลบั้มส่งงานมานะคะ เพื่อป้องกันชิ้นงานหายนั่นเอง นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อ่าสำหรับวันนี้ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ